วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
สวัสดีครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
สวัสดีค่ะเป่ามีตังค่ะ
ครับก็กลับมาพบกับรายการมันตระสยามนะฮะน้องเป่า
จ้ะ
ต้องบอกก่อนนะครับน้องเป่าว่าพูดถึงรายการมันตระสยามเนี่ย วัตถุมงคลที่สมาชิกส่วนใหญ่ชอบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกเครื่องรางนะเพราะว่าเครื่องรางอ่ะมันพกง่าย
ใช่เครื่องราง ถูก
นะครับมันไว้สูงไว้ต่ำจะไปไหนลุย่ไหนได้หมดแต่ถ้าเป็นพระเครื่องเนี่ยบางคนต้องอยู่ในคอนะจะไปที่อาโคจรก็จะใส่ได้ไหม
ใช ค่ะ อืม ถูกต้อง
นะครับต้องบอกก่อนว่าและเป็นวัตถุมงคลพวกเครื่องรางของอาจารย์แขกเนี่ยหมดอย่างไวหมดไวที่สุด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าในเทปเนี่ย บอกกันเลย
พูดมาขนาดนี้แล้ว
ว่าเป็นเครื่องรางแน่ๆนะครับแต่ว่าเป็นอะไรเนี่ยเราไปพบอาจารย์แขกหรือสอบได้เลยครับสวัสดีครับอาจารย์
ค่ะ จ้ะ สวัสดีค่ะอาจารย์แขกค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมันตระสยามครับ
ครับ
ใน วันนี้นะครับก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลที่ เป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยรู้จัก หลายๆคนรู้จักมักคุ้นอยู่แล้ว แล้วก็
อืม
แต่ไม่มีใครเคยลงดีเทลหรือรายละเอียดแบบลึกๆให้กับผู้ที่สนใจ
อืม
ในการ ศึกษาวัตถุมงคลเครื่องรางประเภท ชนิดนี้
ครับ
อย่าง ลึกซึ้งหรือถ่องแท้กับ
อืม
คนที่สนใจ
อืม
วันนี้นะครับเราก็จะมา อธิบายเกี่ยวกับเครื่องรางชนิดนี้เครื่องรางชนิดนี้สร้างในรูปเคารพหรือรูปลักษณ์ของวัว
ครับ วัว
ของวัวเดี๋ยวเรารู้จักกันว่าวัวธนู
วัวธนู
ค่ะ
วัวธนูเนี่ยมีแบ่งออกมาเป็น2ลักษณะ มีแบ่งออกเป็น2ลักษณะหนึ่งเลยก็คือใน ลัทธิไสวะนิกาย ก็คือลัทธิบูชาพระศิวะ
ค่ะ
ก็จะทำวัวก็จะมีวัวที่เรียกว่าโคศุภราช หรือโคพระอิศวร หรือโคนนทิที่เป็นพาหนะของพระอิศวร
อืม
ใน ลัทธิไสวะนิกายเนี่ยก็จะอิงไปทางโคศุภราช ส่วนอีกอย่างหนึ่งของวัวธนูเนี่ย ก็คือลัทธิของไสยศาสตร์ ที่ว่าด้วยเรื่องวิญญาณ ว่าด้วยเรื่อง
อืม
ภูตผีว่าด้วยเรื่องพยนต์
อ่าอ่า อ่าพยนต์
ค่ะ
อะไรพวกนี้
อ่า
ก็จะว่าด้วยเรื่องของสัตว์วิญญาณชนิดหนึ่งก็คือวัว
อืม
ที่มีรูปลักษณ์เป็นในลักษณะของวิญญาณ
อืม
หลายๆมาถึงตรงนี้นี่ต้องทำความเข้าใจ สักนิดนึงก่อน
อืม
วัวธนูในนามของไสวนิกายคืออิงโคศุภราช
ค่ะ
ของพระ
ของพระอิศวร
ยกของพระสวน
ส่วนโคไสยศาสตร์
อืม
ที่ไว้ในเรื่องการประหัตประหารต่อสู้ดิ้นรนฆ่าฟันเป็นพยนต์เนี่ย
ปล่อยของ ไปยินพยนต์
เป็นวิชาที่ว่าด้วยเรื่องวิญญาณ
อ่า
เพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิง
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยวิธีการที่สร้างวัวธนูเนี่ย ทุกคนก็จะไปอิงที่โคศุภราชหมด
อ่าใช่ใช่ใช่
โคศุภราชเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความคิดว่าโคศุภราชคือโคของพระอิศวร
พระอิศวร
อืม
หนึ่งเลยสูงส่ง
ชั้น
อืมอืม
ดูด
สูง
ี
อืมอืมอืม
ไฮคลาส
ค่ะ
อืม
แต่หารู้ไหมว่าทำจริงยากมาก
อืม
อืม
ส่วนถ้าว่าด้วยเรื่องวัวธนูทาง สั่งของไสยวนิกายหรือนิกายทางเรื่องของพวกไสยศาสตร์หรือพวกที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์เนี่ย
ไสยศาสตร์
มันก็หาคนรู้จริงและทำได้ยาก
อืม
ในสมัยก่อนเนี่ยที่ ตัวเราได้ศึกษามาเนี่ย เป็นข้อดีคือเราข้องใจมาก่อนเรื่องเนี้ยพอเราข้องใจมาก่อนเราก็พยายามค้นคว้าแล้วก็ทำการเข้าใจ เกี่ยวกับวิชาวัวธนู เอาไว้ค่อนข้างหลากหลาย จนเราเนี่ยประมวลผลออกมาได้เป็นสองลักษณะอย่างที่บอกคือวิชาฝั่งหนึ่งอิงโคศุภราช
อืม
ในลัทธิไสยวนิกาย อีกวิชาฝั่งหนึ่งอิงในเรื่องของวิญญาณเป็นพยนต์ เป็นเหมือนพยนต์เป็นเหมือนยาสั่งเป็นเหมือนเครื่องรางป้องกันตัวของลัทธิไสยวนิกายก็คือ ว่าด้วยเรื่องของไสยศาสตร์กับลัทธิไสยวนิกายคือแยกกันอย่างสิ้นเชิง
อืมอืม
ถามว่าทำไมถึงแยกกันอย่างสิ้นเชิงถ้าเราอิงโคศุภราชมันก็จะมีกรรมวิธีในการสร้างไป
อีกแบบ
อีกแบบ
เฉพาะ
หนึ่ง
หนึ่งเลย
เจาะจงเลยแต่ถ้าเราอิงในเรื่องของไสยศาสตร์
อืม ไสยศาสตร์อืม
มันก็จะมีวิธีการจำแนก
วิธีทำอ่า
สร้างเนี่ยก็เฉพาะเจาะจงแต่แตกแยกกันมาหลายสาขา
อ่าครับ
แล้วแต่ความชำนาญ
ครับ
คราวนี้เนี่ยถ้าใครติดตามรายการมันตระสยามเนี่ย นานมาแล้วเราเคยออกวัวธนูทองแดง
ใช่วัว
ค่ะ
วัวทองแดงซึ่งวัวทองแดงนั้นเนี่ย
ทองแดงอืม
มันเป็น แมทกันระหว่างไสยศาสตร์กับไสยวนิกาย
ครึ่งครึ่ง กับไสวนิกายอืม
อืม
มันก็เลยทำให้ วัวธนูนั้นเนี่ย จะหนักไปทางเรื่องเกี่ยวกับโภคทรัพย์โชคลาภ ส่วนป้องกันคุณไสยเนี่ย มันก็ยังไม่โดดเด่นแบบจ๋าๆ
อ่าเพราะมันครึ่งครึ่ง
ค่ะ
เพราะมันเป็นยังกึ่งๆอยู่
อืม
แล้วก็ พอมาณปัจจุบันเนี่ย มันมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือตั้งแต่มีการรวมอาจารย์คฤหัสถ์สายใต้เนี่ย
อืม
ก็เลยมีเหตุการณ์สร้างวัวธนูของกลุ่มอาจารย์คฤหัสถ์ขึ้นมา
อืม
สายใต้จริงๆแล้วดั้งเดิมเนี่ย ก็มี พี่คนหนึ่งในกลุ่มเนี่ย ตั้งใจอยากจะสร้างวัวธนูในระบบของสายเขาอ้อขึ้นมา
อืม
ในระบบของสายเขาอ้อขึ้นมาก็เลยมีการรวบรวมจำนวนมวลสาร และสร้างในรูปลักษณ์ของวัวธนูขึ้นมา
อืม
แล้วก็บังเอิญว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีส่วน ร่วมในการสร้างครั้งนั้นมีร่วมในการสร้างครั้งนั้น แล้วก็จากเจตนาในการสร้างเนี่ยตอนนั้นคือต้องการจะมาเผยแพร่ ต้องการจะมาเผยแพร่ แต่ด้วยระยะเวลาในการสร้างเนี่ยนาน
อืม
ผนวกกับว่าโควิด
ค่ะ
มันก็เลยทำให้โปรเจกต์เนี่ยยุบ
อืม
เลิกล้มกันไปเลิกล้มในที่นี้คือไม่ใช่ว่าเลิกสร้างนะสร้างแล้วก็อยู่ในขั้นตอนการเสกแล้วก็
อืม
หลายๆท่านเนี่ยไม่สะดวกในการที่จะมา ร่วมสร้าง ก็เลยกลายเป็นว่าถ้าอย่างนั้นโปรเจกต์นี้ ยกให้อาจารย์แขกแล้วกัน
อ่ะ
อืม
เราก็เลยได้เอาโปรเจกต์นี้มาอยู่ในกำมือเราอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ข้อดีของวิชาวัวธนูที่เรากำลังจะพูดถึงหรือที่ออกในเทปนี้เนี่ย แน่นอนวัตถุมงคลเทปนี้ก็คือวัวธนู
วัวธนู
อืม
ในฉบับของ ลัทธิ ไสยศาสตร์ วัวธนูที่ว่าด้วยเรื่องจิตวิญญาณ
ไสยศาสตร์ ค่ะ
วัวธนูที่ว่าด้วยเรื่องพยนต์ วัวธนูที่ว่าด้วยเรื่องเครื่องรางแห่งการป้องกันภัย และก็วัวธนูที่ว่าด้วยเรื่องแห่งการโภคทรัพย์ ในฉบับของสายเขาอ้อโบราณ วิธีการสร้างเนี่ยก็คือสร้างมาในรูปลักษณ์ของเนื้อโลหะ ซึ่งเป็นชนวนมวลสารที่ลอกมั่ว
มั่ว
ก็คือมีอะไรก็ใส่หมดให้เป็นวัตถุมงคลอาถรรพ์เป็นแผ่นยันเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็ถูกนำมาสร้าง
อืม
โดยการที่รวบรวมให้เป็นเนื้ออาถรรพ์ล้วน
อืม
อืม
ๆเนื้ออาถรรพ์ล้วนๆข้อดีของการทำเนื้อแบบนี้คือ1ปลอมยาก
ใช่
2ด้วยความที่เป็นวัวธนูที่ต้องจะตั้งใจจะสร้างในแบบฉบับที่เป็นรูปลักษณ์ของวิญญาณซึ่งปัจจุบันนี้หายากมากนะ หายากหาวัวธนูที่ทำแนวนี้ยาก ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยที่ชัดเจนเลยนะแต่ไม่ใช่โลหะ
อืม
ก็คือวัวธนูของหลวงพ่อน้อย
อืมรถศีรษะทอง
วัดศรีสะทอง
อืม
วัวธนูของหลวงพ่อน้อยศรีสะทองเนี่ยสร้างด้วยข้าง
ใช่
เหตุผลก็คือสร้างด้วยเนื้อโลหะยากตำรานั้นน่ะเพราะว่ามันทำด้วยงั่วหรือทองแดงสร้างได้ยาก
อ๋อ อืม
ก็เลยทำเป็นวัวธนูขั้นสองก็คือทำด้วยข้างพุทรา
อืม
อืม
แต่สูงสุดของวัวธนูในสายนี้คือต้องทำด้วยเนื้อโลหะนะ แต่เป็นวัวธนูพยนต์เหมือนกัน
อ๋อ อืม
เราจะเห็นว่า วัวธนูของหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองถูกจัดเป็นเครื่องรางเบญจเครื่องราง ที่เยี่ยมยอด
ค่ะ
ของประเทศไทยเลยแต่หาตัวจริงได้ยากมากหาตัวจริงได้ยากมากแม้กระทั่งมาในภายหลังเนี่ยหลวงพ่อจืด
อ่า
ก็มีทำวัวธนู
หลวงพ่อพุธ
หลวงพ่อพุธวัดกลางบางพระ
อ่า
ก็ทำวัวธนูแต่ก่อนจะหลวงพ่อจืดและหลวงพ่อพุธเนี่ยต้องไล่อย่างนี้ ในยุคก่อนเนี่ยก็มีหลวงพ่อน้อยวัดศรีสาทอง
ใช่ใช่
ยุคหลวงพ่อน้อยเนี่ยหลวงพ่อน้อยหมดไปคนที่ทำวัวธนูต่อก็คืออาจารย์กิ่งวัดโพเลี้ยว
อ่า
อ่าค่ะ
ใช่ใช่ใช่
อาจารย์กิ่งเนี่ยทำก่อน
ใช่ใช่
พออาจารย์กิ่งวัดโพเลี้ยวเสร็จปุ๊บถึงมาเป็นหลวงพ่อพุธวัดกลางบางพระ
ใช่ใช่
อืม
ที่ทำแล้วมีชื่อเสียงต่อมาในภายหลัง
ใช่
ค่ะ
พอหลวงพ่อพุธ มีชื่อเสียงเนี่ยต่อมาในภายหลังก็มีหลวงพ่อจืด
พระจี
อืม
ที่สร้างวัวธนูแล้วมีชื่อเสียง แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยก็คือเป็นวัวที่สร้างจากข้างทั้งหมด
อืม
ยังไม่ใช่โลหะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากการที่เราศึกษาข้ามวอร์ดในเรื่องของพยนต์วัวธนูเนี่ย เราถึงบอกว่าวัวธนูชุดเนี่ย น่าสะสม
อืม
และน่าเอาไว้ใช้ติดตัวตรงที่เป็นวัวธนูเนื้อโลหะแล้วสร้าง จากกรรมวิธีสายใต้โบราณ
อืม
เริ่มตั้งแต่การหล่อ รวมถึงการปลุกเสกวัวธนูชุดนี้เนี่ย ได้เอาไปปลุกเสกใน รางว่าน
หลังว่าน
ก็คือที่วัวตัววัวธนูเนี่ยสีจะมันๆหน่อย
ค่ะ
ก็คือมีการเอาไปทอดน้ำมัน
อ๋อ
ทอดน้ำมันว่านหุงน้ำมันว่าน ตามแบบฉบับเขาอ้อคือเขาเชื่อว่าให้เหนียวและคงทน
อ่าใช่
วัวชนเนี่ยมันต้องหนังเหนียว
หนังเหนียว
ค่ะ
เขาเชื่อนะวัวชนเนี่ยมันต้องหนังเหนียวมันต้องเหนียวและคงทน อย่างหนึ่งก็คือเป็นเหมือนการเพิ่มอิทธิฤทธิ์ลงไปในวัตถุมงคลของวัวที่เรียกว่าวัวธนู
อืม
แล้วก็ถูกการเสกให้เรียกรูปเรียกนามในรูปลักษณะของวัวขึ้นมาให้เป็นพยนต์
อืม
อันนี้คือเบื้องต้นก่อนเบื้องต้นขั้นแรกในการสร้างวัวธนูชุดนี้
ค่ะ
แต่ข้อพิเศษของวัวธนูชุดนี้เนี่ย หนึ่งเลยคือ ผ่านจาก คณาจารย์สายใต้ทั้งพระทั้งฆราวาสเกิน500คน
500
เกิน500 คนในการทำในการเสกวัตถุมงคลชุดนี้
เกิน 500
เกิน500คนทั้งพระทั้งฆราวาสเกิน500แล้วก็หลายพิธีด้วยนะไม่ใช่เสกจบภายในพิธีเดียวนำซ้ำเนี่ยพอมาอยู่ในมือเราเนี่ย เราก็ยังมาสร้างก็คือเราก็ยังมาเสกในแบบฉบับของ วิชาที่เราเรียนตั้งหากอีกเหมือนกัน ตั้งหากอีกเหมือนกันโดยการที่เราไปเสกมาทั้งหมด
อืม
3-4 พิธีใหญ่ๆตามแบบฉบับของเราแล้วก็มีการทดสอบพุทธคุณในแบบฉบับของเราอีก
ค่ะ
จนเราเป็นที่มั่นใจว่าเอ้ย เก่งแล้วใช้ได้แล้ว
ใช้ได้อืม
พอเราเสกไปเสกมาเนี่ยกลายเป็นว่ามานั่งคิดโอ้โหมันน้อยเกินไปหรือเปล่า
อืม
คือทุ่มเทในการสร้างเนี่ยอย่างยิ่งยวดมหาศาลเลยตั้งแต่
อืม
ใช่
เริ่มต้น จนมาอยู่ในมือเราเนี่ยก็คือยังทุ่มเทในการสร้างแต่อยากจะบอกนะตอนนี้เลยว่าวัตถุมงคลวัวธนูชุดเนี้ยเราเรียกว่าวัวธนูแล้วกัน
วัวธนู
อืมวัวธนู
เราเรียกว่าวัวธนูสายใต้
สายใต้
วัวธนูสายใต้
ค่ะ
อืม
คือวัวธนูที่สร้างมาทั้งหมดเนี่ย800กี่ตัว
842
842
42ตัวเท่านั้น
โคตรน้อย
รันเลข
น้อยมากอ่ะ
ต่อโค้ดรันเลขเรียบร้อย
อืม
ถ้าถามเรานะกับการลงทุนที่สร้าง กับกรรมวิธีที่ผ่านมาเนี่ย โอ้ยกับการสร้างวัตถุมงคลแค่ไม่ถึงพันตัวคือ
ถูก
842ตัวเนี่ย
เพราะอาจารย์บอกว่ามันใช้วัตถุอาถรรพ์ทั้งหมดเลยใช่อาจารย์
ใช้วัตถุอาถรรพ์ทั้งหมดคือเนื้อมีเท่าไหร่หล่อเอาเท่านั้น
อืม
มันก็เลยมาได้842ตัวนี่แหละ
เท่ากับรุ่นเนี่ยก็เป็นรุ่นแรกที่จะใช้ศาสตร์ของไสยศาสตร์เต็มเต็มเลย
เต็มคืออันนี้ถือเป็นวัวไสยศาสตร์
ไสยศาสตร์เลย
ต้องเรียกว่าวัวโลหะ
วัวสายอ่า
วัวโลหะไสยศาสตร์
อ่า
ของสายใต้ล้วนๆด้วย
อ๋อ
ของสายใต้ล้วนๆนะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า ในสมัยก่อนวัวธนูสายใต้โดดเด่นเนี่ย สร้างกันเยอะๆไม่
อืม
อืม
มีเยอะแต่ตัวอาจารย์แขกเคยเรียนวัวธนูสายใต้นะ
ใช่ใช่
เคยเรียนวิชาวัวธนูสายใต้มาจากอาจารย์สายใต้หลายคน
อืม อืมอืม
ทั้งพระทั้งฆราวาส
ครับ
แต่ส่วนใหญ่อ่ะ เขาเอาไม้ไผ่สานเป็นวัวสาน
อ๋อสารเป็นไม้ไผ่เลยนะอาจารย์
เป็นวัวสานไม้ไผ่หรือก็เอาผ้า ห่อศพ
อืม
เขียนยันวัวธนู
แล้วก็มามัดเนี่ย
แล้วก็ถักแล้วก็มาพันเอามาถักเป็นรูปวัว
อืมอืมอืม
แล้วก็พันด้วยลวดทองแดง
อ๋อเอารุ่นลงเนี่ยมาพันอีกทีนึง
มาพันก็คือเอา
ให้มันขึ้นโครงให้ได้อาจารย์
ไม่คือเอาผ้ามาถักก่อน
มาถักให้เป็น
อ่าอ่า
มาถักให้เป็นรูปวัว
ใช่
รูปวัว
มันก็ไม่เหมือนเป๊ะหรอกมันก็แค่มีหัวมีขา
มัน อ่าแค่
อ่า
มีลำตัว
ให้พอรู้ว่าเป็นตัวนะอะไรเงี้ย
เสียดายนะถ้ามีผ้ากูทำให้ดูก็ได้
อ่า
<laughs>
ก็พอได้เสร็จปุ๊บก็ไปเอาลวดสายล่อฟ้า
มาพันเนี่ย
ค่ะ
มาพันให้มันแข็ง
ให้มันแข็ง
อ่าให้มันแข็ง
มาพันให้มันแข็งแล้วก็ยืน
ให้มันตั้งได้อะงั้นมันตั้งไม่ได้
ตั้งได้
อืมอืม
กรรมวิธีการเสกของที่อาจารย์เนี่ยชื่ออาจารย์เนี่ยชื่ออาจารย์เขียว แต่ไม่ใช่ห้วยเงาะนะ
ฮะ
โอเคโอเค
อ๋อตกใจ
เป็นคารวาส
โอเค
เป็นคนเขมรแต่แกไปอยู่สงขลา
อ่า
อืม
สมัยก่อนแกสักยันต์ดังมากแต่นี้แกไม่รู้แกย้ายไปอยู่ไหน แล้วก็วิธีการทำเนี่ย แกจะขึ้นไปบนชั้นสอง
อืม
ของบ้าน
ค่ะ
และแกก็จะว่าคาถาก่อนนะว่าคาถาเสกวัวเนี่ยแล้วก็วัวที่โยนลงมาจากชั้นสอง
อืม
แต่เป็นเรื่องแปลกมันยืนสี่ขาทุกตัวไม่มีเอียงไม่มีนอนไม่มีอะไร
โยนปุ๊บ
ทุกตัวที่เอามาลงมาโยนจะยืนสี่ขาทุกตัว
อืม เออแปลกเว้ย
จะบอกว่าแกชำนาญมันก็ยาก
อืม
เออมันก็ยาก
มันก็ยากแต่วัวแกบอกว่าวัวแกเนี่ยมี
เออมา
มีชีวิต
ชีวิตแต่ก็แปลกพอลงโยนสี่ขาปุ๊บมันจะวิ่งไปข้างหน้าเสมอ
หน่อยหนึ่ง
ก็คือเวลาลงมาอยู่ที่พื้นแล้วเนี่ย
มันจะขยับไปข้างหน้าอย่างเงี้ย
มัน เลื่อนไปข้างหน้าด้วยคือมันไม่ได้อยู่กับที่นะก็คือ
อืม คือ
ลงปุ๊บแล้วก็ไป
มันลงมามันก็เลื่อนไปข้าง
คือพูดง่ายๆ
ข้างหน้า
หน้าด้วย
แค่โยนมาให้มันตั้งก็ยาก
ก็ยาก
ยากแล้ว
แล้วแต่นี่ต้องขยับ
แล้ว
ขยับไปข้างหน้าด้วย
ด้วย อืม
นี่คือที่เรียนมากับอาจารย์ก็ใช้เวลานานกว่าจะทำได้เหมือนกัน
อืมอืม
ก็คือแกก็บอกว่า ตัวแกเนี่ยคือแกเป็นคนไปทางคนเป็นคนสุรินทร์
อืมคนเขมร
เป็นคนสุรินทร์แต่วิชาเนี่ยแกเรียนจากพระที่วัดหาดใหญ่ใน
หาดใหญ่ในอืม
แต่แกไม่บอกว่าชื่ออะไรสมัยก่อนนะเรียนจากพระ
อืมอืมครับ
วัดหาดใหญ่ใน แล้วก็ เราก็มีโอกาสได้ไปข้ามวอร์ดเรียนเนี่ยเราก็เลยเริ่มศึกษามันเป็นแปลกเราไม่เคยเห็น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าที่สร้างวัวธนูชื่อเสียงเลยใต้เนี่ย มันก็มีแต่หลวงพ่อจันทร์วัดทุ่งเฟือ
อ่าใช่
แต่เป็นว่าน
เป็นเนื้อวาดใช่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 
เป็นเนื้อว่าน นครศรีธรรมราชเป็นเนื้อว่าน
อ่าใช่
หลวงพ่อจันทร์วัดทุ่งเฟือที่ว่าสร้างวัวธนูดังเลย
อ่าอ่า
ในรูปแต่เป็น
มันก็แตกหักง่ายอยู่ดีอาจารย์
มันก็แตกหักง่ายแต่ว่ามันก็ไม่ใช่แนวแบบนี้
อ่าค่ะ
อืม
มันก็เป็นวิชาทำพยนต์แบบหนึ่ง
อืม
ของหลวงพ่อจันทร์วัดทุ่งเฟือแต่ถามว่า อันนี้มันดียังไงแน่ๆคือมันไม่แตกหัก
ใช
อ่า
่
อ่า
สองเลยคือมันนับเป็นวัวธนูชั้นสูง คือโลหะมันชั้นสูงกว่าข้าง
ค่ะ
อืมอืม
สูงกว่าว่าน
เพราะอีก
อืม
อาจารย์บอกทำให้มันสูงสุดคือต้องทำด้วยโลหะ
ต้องทำด้วยโลหะถ้าสูงกว่าโลหะก็คือต้องเป็น
อืมอืม
วัวเขาวัวแดงฟ้าผ่า
อ๋อต้องเอาเขาวัวแดง
เขา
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 ฟ้าผ่าด้วย
วัววัวป่าวัวแดง
ของวัวแดง
เออ
อ่าฮะ
วัวที่ถูกฟ้าผ่าวัวกระทิงโทนที่ถูกฟ้าผ่าตาย
เอาเขามาแกะยังไงอาจารย์
แล้วก็แกะด้วยปลายเขา
อ๋อโอ้โห
อ๋อได้แค่ปลายอย่างเดียว
แท้ก็คือได้ตัวหนึ่งได้สองตัว
ได้สองตัว
โอ้
คือเขาอะอันหนึงอ่ะได้ตัวหนึ่ง
ได้ตัวหนึ่ง
คู่หนึ่งก็ได้สองตัวตัวหนึ่งที่ตาย
ใช่ตัวหนึ่งก็ได้สองตัว
โอ้แล้วเมื่อไหร่มันจะหาได้
นั่นแหละมันค่อนข้างจะทำยาก
และอีกอย่างหนึ่งคือต้องโดนฟ้าผ่าด้วย
โอ้แค่เอากระทิงโทนก็หายากแล้ว
เออ
ใช่
ต้องมาโดนฟ้าผ่า
เออเออ
ใช่
ตาย
คือไอ้ถ้าอย่างเงี้ยคือสูงกว่าเนื้อโลหะใช่ไหม
สูงกว่าเนื้อโลหะแต่ยากมากแหละทำได้ยากทำจริงได้ยาก
อืม อ่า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  อืม
แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นเนื้อโลหะ
อืม
อันนี้คือสายใต้
ค่ะ
อืม
สายใต้ที่เขามีตำราอยู่ดั้งเดิม แต่ถามว่า อันนี้ดีไหมเราว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยคงคนเกจิใต้น่าจะสร้างวัวหลายคนละ
อ่าใช่ใช่น่าจะตามอาจารย์
พอมันตะออกไปแบบนี้เนี่ย คือเมื่อตอนที่เราเอามานี่เราก็ ยังลังเลอยู่นะเอ๊ะ
จะเอาดีไหม
เอาจะเอาดีไหมเพราะว่าเอามาแล้วเดี๋ยว
<laughs> จะเอาดีไหม
มันก็จะเป็นปัญหาอะไรในภายหลังแต่พอเอิญว่า พี่คนนี้บอกอาจารย์เอาไปเลยผมยกโปรเจกต์นี้ให้อาจารย์ไป
อืม อืม
ก็แล้วแต่อาจารย์จะไปทำอะไรยังไงเราก็เลย
อืม
ให้เงินเข้าไปในการลงทุนสร้างทั้งหมด
อืม
ก็ให้เขาไปแล้วก็ร่วมทำบุญกับเขาไปอย่างอื่นด้วยนะแต่เราไม่มาบอกในรายการแล้วกัน
อืม
จ้ะ
อืมอืม
เราก็เลยได้วัวธนูนี่มา ทั้งเซ็ตมาอยู่ในมือเรานี่เกือบปีนะ
ใช่
ใช่
แล้วเราก็ยังมาผ่านกับวิธีเสกตาตำราเราอีกหลายขั้นตอน
อืม
จนเรามั่นใจว่าเจ๋งแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นก็สมาชิกรายการมาตสยามก็เอาไป
อืม
ใครที่สนใจก็เอาไปแต่วัวธนูนี้ถูกจัดเป็นวัวธนูอาจารย์แขกเลยนะ คือกัน
ใช่
อืม
ข้อครหาได้เลยทั้งสิ้นคือเป็นวัวธนูอาจารย์แขกแล้วกัน
ค่ะ
อืม
จบ
อืม
แต่ผ่านกับวิธีเสกมาจากสายใต้
อืม อืม
อืม
แบบนี้แล้วกันเพราะเดี๋ยวมันจะได้ไม่มีปัญหาในภายหลัง
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวมันจะได้ไม่มีปัญหาในภายหลัง แล้วก็กรรมวิธีการสร้างการเสกอะไรเนี่ยอาจารย์แขกรับผิดชอบแล้วกัน
อืม
มันจะได้ไม่ต้องมีปัญหา
อ่า
เป็นข้อดีก็คือถ้ากับว่าเป็นวัวในรูปลักษณ์นี้แบบใหม่
อืม
แล้วก็เราจดบันทึกเอาไว้เพราะมันจะต้องไปอยู่ในพ็อกเก็ตบุ๊ก
อ่าอ่า
วัตถุมงคลของรายการมันตระสยามที่กำลังจะออก
ค่ะ
อืม
ความเจ๋งของมันคือ1มันสร้างด้วยเนื้อโลหะ2 มันผ่านกรรมวิธีมาอย่างโชคโชน
อืม อืม
3มันผ่านศาสตร์พิธีกรรมที่เรียกว่าชุบว่านแช่ว่าน
อืม
หุงว่านของเขาอ้อมา4สุดท้ายเนี่ยมันอยู่ในมืออาจารย์แขกแล้วก็เสกได้อย่างฮาลือโหดเลยตามตำราวิชาเราเอง
ถุงว่าน ค่ะ
แต่ที่เด็ดทั้งหมดทั้งสิ้นก็คือ มันมีแค่800กว่าตัว
ใช
อืมอื่ม
จำนวนกับสมาชิกรายการมันตระสยามเนี่ย มันจะฮาลือโหด
อืม
มันจะกลายเป็นวัตถุมงคลที่แบบ วันหน้ามึงต้องแย่งหากันอ่ะ
อืม
รับประกันว่าวันหน้าต้องแย่งหากันแต่ในวันนี้ เราให้ทุกคน เช่าได้
อืม
อืม
เช่าให้ทุกคนเช่าได้ในราคาที่แบบตามอัธยาศัย
ตายาใส่
ตามอัธยาศัยก็คือแบบ สบายสบายไม่ต้องไปดิ้นรนมาก
ค่ะ
ในการเช่า
ค่ะ
แต่เราแนะนำว่า ใครเห็นเนี่ยให้รีบเช่าก่อน ใครเห็นเนี่ยให้รีบเช่าก่อนหนึ่งเลยมันน้อย
อืม
มันมีไม่เกินนี้แน่นอนเพราะรันต่อโค้ดรันเลข
อืม
842ตัวแน่นอน
ใช่ใช่ มันไม่มีเกินกว่านี้
ไม่มีเกินกว่านี้แน่นอนเพราะรันแล้วก็ไม่มีเนื้ออื่นด้วยมีเนื้อเดียวแบบเดียวอย่างเดียวเลยไม่มีเกินกว่านี้
อืม อืม
อืม
แนะนำว่าอย่าเอาอะไรไปล้างที่ตัวมันเพราะว่ามันจะมัน
อ่
อ๋อ
แช่ว่านมา
าใช่พอแช่ว่าน
อ่าอ่าอ่า
อย่าเอาอะไรไปเช็ดไปล้างปล่อยไปสภาพนี้เลย
ทอดน้ำมันว่านมา ค่ะ
100ตัวก็จะสีไม่เหมือนกันเพราะว่ามันทอดน้ำมันเสือมา
อ่าใช่ใช่
ค่ะ
อ๋อท่อน้ำมันเสือโอ้โห
ทอดน้ำมันเสือมามันเลยไม่เหมือนกันเลยพิธีสุดท้ายก็คือมันอยู่ในมือเราเนี่ยเราไปทอดน้ำมันเสือ
อืม โอ้โหสุดยอดนะ
ก็คือให้มันเป็นมีกำลังวังชา
อืมอืม
ดังพญาช้างสารกับโคชสี
ค่ะ
ก็คือตามตำราโบราณเป้งเลย การทำวัวธนูเพราะฉะนั้น วันนี้ เรามีให้ทุกคนเช่าอยู่ที่500ตัว
500 ตัว
ให้ 500ตัว
แต่ตั้งกัน
อ่า
ค่ะค่ะ
842 นะแต่ให้เช่าเนี่ย500ตัว
อ่าอ่าอ่า อืม
อีก300เนี่ย ขอเก็บไว้ก่อน
อืม
ขอเก็บไว้ก่อนเพราะว่ามึงชอบมีปัญหากันในภายหลัง
ใช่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 
ขอเก็บไว้ก่อนก็ถ้าเกิดว่ามีทุกคนเช่าได้อยู่ที่500ตัว
ค่ะในราคา
ครับ
ในราคาตัวละแค่ 1,000 บาท
โอ้โหถูก
1,000 บาทโอ้โห
เท่านั้น
มาก
ก็คือไม่เอาอะไรมึงเลยก็คือปล่อยมึงตามอัตภาพตามอัธยาศัยพวกมึงเลย
ค่ะ
ถือว่ามีเอาไว้เป็นวัวธนูอีกสายเพราะปกติเราออกวัวธนูส่วนใหญ่จะเหนือหมด
ใช่ใช่ใช่
กาสายว่านิกาย
ใช่ใช่
และสมาชิกต้องถามอะค่ะต้องเลี้ยงไหมคะอาจารย์ต้องเอาหญ้าให้เขากินไหมไม่ต้องใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเลย อยู่ในมืออาจารย์แขกเสร็จเป็นวัวธนูสำเร็จเรียบร้อย ไม่ต้องเอาหญ้ามันไม่โง่ขนาดไปกินหญ้าไม่
ไม่ต้องเอาน้ำ
วัว
ต้องไปกินน้ำไม่โง่ขนาดนั้น
วัวจะฉลาดพอใช่ไหม
ฉลาดพอ
ปล่อยปุ๊บกลับบ้านเองได้ไม่ต้องไปตามกลับใช่ไหมอาจารย์
ถูกไม่ต้องไปตามกลับแต่ข้อดีคือ อันเนี้ยมันเป็นวิชาพยนต์
ค่ะ
อืม
พอมันเป็นวิชาพยนต์ปุ๊บเนี่ยมันค่อนข้างจะเห็นผลในเรื่องของการป้องกันคุณไสยอาถรรพ์มนต์ดำคนที่ในบ้านมีเรื่องแปลกๆฝันแปลกๆไม่สบายแปลกๆเห็นผีบ่อยๆอยู่ทางสามแพร่งอยู่ทางผีผ่านอยู่ป่าช้าอยู่นู่นนี่นั่นที่มึงอาถรรพ์ทั้งหลายอ่ะ
อื ม อืมอืม
มึงเอาไปสักตวง รับประกันวิ่งรอบบ้านมึงเลยถ้าเกิดมีของเหล่านั้นนะ
อืมอืมอืม
อันนี้มีจิตวิญญาณจริง
อย่างนี้จะพกติดตัวหรือไว้ที่บ้านดีคะอาจารย์
ได้หมด
ได้หมด
แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นคือเอาให้ได้สักตัวก่อน
อ่ะถูกต้อง
อืมอืม
เพราะมันแค่500ตัว
ถูกต้อง
กับสมาชิกรายการมันตระสยามนี่ถ้าไลฟ์สดนะ
เละ
โทรศัพท์สายไหม้ไปแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เลยเลือกที่จะไม่ไลฟ์สด
ค่ะ
อัดให้เป็นเทป
ใช่
ได้
แล้วก็ถ้าใครทันก็ใครได้แล้วกัน
ใช่
ค่ะ
อืมอืม
ในวันนี้ก็คือไม่ต้องสาวต่อความยาวสาวความยืดสั้นๆได้ใจความก็คือวัวธนูสายใต้
อืม
จ้ะ
อืม
ในลัทธิของไสยศาสตร์ไม่ใช่
อ่า
อืม
ไสยวนิกายไม่ใช่โคสุภราช
ค่ะ
อืมอืม
ลัทธิไสยศาสตร์เลยเพราะถ้าเป็นวัวธนูตามฉบับไสยศาสตร์ เข้าตัวไหมไม่มีเสื่อมไหมไม่เสื่อม
ไม่มี ไม่เสื่อม
ไม่ต้องห่วงเลยไม่เข้าตัวไม่เสื่อมไม่กวนเด็กเล็กไม่ต้องกลัว คือมันฉลาดพอเสกให้มันฉลาดพอรับประกันเลยว่ามันไม่โง่ขนาดนั้น
อืม
มันเป็นวัวธนูที่สำเร็จด้วยจิตที่
อืม
ไม่ธรรมดาแล้วกันเพราะลำพังแค่เท่าแต่อาจารย์แขกเนี่ยก็คงไม่ได้ขนาดนี้แต่นี่คือผ่านมือครูบาอาจารย์แบบ
อืม เยอะ
ฉมังเวทมาแบบโชคโชน
ค่ะ
อืม
ว่าเลยว่าโชคโชน และเป็นวัตถุมงคลชนิดเดียวด้วยที่ ผ่านพิธีแบบโอ้โหอลังการโคตรๆแล้วก็คงไม่ทำอีกแล้ว
เพราะไม่มีมวลสารแล้ว
ถูกกำลังจะบอกที่ไม่ทำเพราะมันไม่มีมวลสารแล้ว
เขาเป็น
เออ
มวลสารมันถูกเอาไปใส่ในรุ่นนี้หมด
มวลสารทั้งหมดใส่ไปหมดแล้ว
อืม
แม้กระทั่งมวลสารเราก็เอาไปใส่กับเขาด้วยสร้างขึ้นมา
อันนี้คือ รวมคณาจารย์มวลสารของทุกๆคณาจารย์เนี่ยอาจารย์
โอ้โหทุกคนเลย
อ๋อ
ก็เลยมันก็เลยได้แค่800กว่าตัวเขาสร้างด้วยมวลสารทั้งหมด
อ๋อไม่ได้มวลสารของอาจารย์แขกคนเดียวของคนอื่นด้วย
โอ้ เต็มไปหมดทั้งพระทั้งฆราวาส
อ
ทั้งวัตืถุมงคลเก่าทั้งอะไรเต็มไปหมดอ่ะ
ม
ค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็สร้างกันเป็นวัวธนู
อ๋อครับ
จริงๆนะวัวธนูชุดนี้นะถ้า
ไม่มีโควิด
บอกเลย
หนัก
มึงต้องโดนตัวหมื่นอ่ะ
โอ้โห
อ่า
จริงๆถ้าไม่
เพราะเพราะยังไงมันสร้างได้แค่ปัดแล้วก็ตัวใช่ไหม
ถ้า
ใช่
ถูก
อาจารย์
แล้วก็ด้วยการที่ลงทุนทำไปขนาดนี้บอกเลยว่าต้องโดนตัวเป็นหมื่นอ่ะ
อืม
อันนี้ถือว่า มันไม่ใช่ไลฟ์สดมันเป็นเทป
ไม่เอาเลย อืมใช่มันเป็นเทป
ใครดูก่อนได้เปรียบ
อ่ามันมียอดน้อยด้วย
แต่รับประกันวันที่ YouTube ออกคงจะ
หมดแล้วล่ะ
กระหน่ำอ่ะ
อืมอืม
คงจะกระหน่ำใช่ใครก็คือ
แต่มันก็พร้อมกันเนี่ยอาจารย์ใครดู YouTube ได้คนนั้นได้อ่า
ใช่
กระหน่ำไงใครดูก่อนได้เปรียบ
ใช่ให้ดูก่อนได้
แต่ถ้าเมื่อก่อน
ใครกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้บน
เปรียบ
YouTube เด้งปุ๊บมึงรู้ก่อนเพื่อน
ใช่ใช่
ใช่ในทุกๆเพจนะคะ
แต่ถ้าเมื่อก่อนที่การไลฟ์สดอ่ะคนดูไลฟ์สดได้เปรียบ
เราได้เปรียบ
ใช่
อ่าแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันเสมอภาค
ใช่อันนี้ไงก็เลย ให้ทุกคนมี มีสิทธิ์เท่ากัน
อ่าถ้าอย่างนี้เสมอ
ค่ะ
เพราะบางคนบอกว่าผมอาจจะทำงาน
ภาค อืม
เราก็เลยไปลง YouTube ในวันเสาร์
อืม
เพื่อให้ทุกคนดูได้
ค่ะ
อืม
ถึงแม้ทำงานก็ดูได้ไม่ต้องมานั่งดูไลฟ์สดเพราะบางทีเราไลฟ์สดก็เวลาก็ไม่ค่อยตรงด้วย
อ่าใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ถือว่าเป็นเทปไฮไลท์
อืม
แล้วก็คนดูก่อนได้เปรียบ
อืม
และที่แน่ๆคือใครได้เกิน842ไปเนี่ย
ปลอม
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 ทันทีเลยปลอม
ปลอมอืม
ถูก
มีเลข1ถึง842มีโค้ดตัวเดียวเท่านั้น
เท่านั้น
ถ้าได้843ปลอม
ปลอม 100%
ใครได้ตองแปดนี่ถือว่าโชคดีเลย
ใช่
ปลอม
ปลอม
ปลอม เพราะฉะนั้นเนี่ยใครดูก็อย่าช้า
อ่า
เดี๋ยวเจอกันใหม่เทปหน้าเทปนี้เท่านี้แหละ
จ้ะ
ครับ ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้น2ค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ